So twerk it, bitch.
กล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับรายการ GOTZEROTV นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม หนอน หนอนสไลด์กันนะครับ
ทำไมลูกไม่นอนวะ
ตั้งชื่อกันก่อนเลยฮะ
ถ้าเราพูดอย่างนี้ได้ยินไหม
เล่นในฐานะแขกครับผม
ดูลูกมอง
ชึบมาเล่นกันเลยนะฮะ
ดีลูกปวดขี้
เราจะเป็น นี่ฮะ
พาลูกไปขี้น้อย
ต้องกิน กินโดนัท กินเค้กไปเรื่อยๆครับผมนี่ฮะ โอ้โหตัวใหญ่มาก เมาส์ต้องนิ่งแล้วเนี่ย จะตั้งไม่เมาส์เร็วไว้ด้วย หืม จะรอดไหมเนี่ยกูจะตั้งเมาส์เร็วเนี่ย เอ้ย
บอกว่าพาลูกไปขี้นะ
<laughs> ลูก อันคิวก่อนนะลูก
แต่ลูกขี้ไม่ออกลูกร้องเลย
ที่หายเลย โอ้โห ชิ้นเบลอกินรออะไร
อันขี้มากแต่ขี้อัดไส้ลูกได้นะ
นะฮะ ตอนนี้เรามีคะแนนอยู่แค่หนึ่งร้อยนะครับ
ถ้าเราถอดถอดแบบถอดไฟไฟออก เนี่ยอยู่ตรงนี้
อืม อืมเยอะตัวตัวใหญ่มากอือหือเอาวัดปะล่ะวัดปะล่ะ อืมวัดปะล่ะวัดปะล่ะ
ลูกดูตรงไหน
วัดปะล่ะมาดิครับก็มาดิครับ วัดไหนก็มาวัดไหนก็มา วัดไหนก็มาวัดไหนก็มาเคยไปที่ไหนอ่ะ เคยไปที่ไหนอ่ะ มาดิ อ่าหน้าฟ้าหน้าฟ้าอ่านี่ ฟิวเอ้า ชิบหายแล้วกู ได้สามร้อยเอง